ทางด้านแม่ค้าขายเสื้อผ้าเจอพิษโควิด สิบเก้า ตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ทำพิซซ่าโฮมเมด เตาฟืนจำหน่ายสร้างรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทค่ะ นางสาวสวลักษณ์กล้าเพชรหรือตาลเจ้าของร้านเดอะบาน่าพิซซ่าหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพิซซ่ามังกรน้อยเล่าว่าก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้าจำหน่ายเสื้อผ้าที่จังหวัดสระบุรีและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนื่องจากตลาดนัดปิดตัวชั่วคราวจึงต้องกลับบ้านที่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีและด้วยตนเองเคยเรียนจบคหกรรมกรทำให้มีพื้นฐานด้านการทำอาหารและทำขนมจึงลองทำขนมชนิดต่างๆก่อนจะทดลองทำพิซซ่าปรากฏว่ารสชาติอร่อยจึงคิดจะทำขายจากนั้นจึงชวนแฟนและครอบครัวเริ่มลงมือทำพิซซ่าเตาฟืนโดยมีการพัฒนาสูตรการทำพิซซ่าจนรสชาติอร่อยถูกใจลูกค้าพร้อมทั้งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นางสาวสาวลักษณ์บอกด้วยว่าจุดดึงดูดให้ลูกค้าสนใจเข้ามาซื้อพิซซ่าที่ร้านนอกจากราคาพิซซ่าที่เริ่มต้นที่ถาดละ ห้าสิบเก้า บาทแล้วและสามารถเลือกหน้าได้หลากหลายตามความต้องการของลูกค้าเตาอบพิซซ่ารูปมังกรน้อยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดให้ลูกค้าสนใจแวะเวียนมาที่ร้านเช่นเดียวกันขณะที่การอบพิซซ่าของที่นี่ก็มีความแตกต่างจากที่อื่นคือเป็นการอบแบบใช้ฟืนซึ่งจะเพิ่มความหอมให้กับพิซซ่าน่ารับประทาน ทั้งนี้ในแต่ละวันมีลูกค้าเดินทางมาสั่งซื้อพิซซ่าจำนวนมากทั้งที่มีการโทรศัพท์สั่งล่วงหน้าและมาซื้อที่ร้านทำให้ทางร้านต้องมีการปั้นเตาอบเพิ่มอีกหนึ่งเตาซึ่งหากเตาอบเตาที่สองแล้วเสร็จจะสามารถทำให้อบพิซซ่าพร้อมกันได้ครั้งละห้าถาดและคาดว่าจะทันกับความต้องการของลูกค้าเพราะปัจจุบันเตาอบมังกรน้อยสามารถอบพิซซ่าพร้อมกันได้ครั้งละสองถาดส่วนรายได้โดยรวมประมาณหลักหมื่นบาทต่อเดือน
เปิดก็เปิดวันที่ยี่สิบ ส ไอ้ สิงหาค่ะ ตอน ตอนนี้ก็สองเดือนพอดีเนาะ
อืม
กันยาค่ะ
ค่ะ ผลตอบรับเป็นแนวใดน้อ
ตอนแรกแรกก็ถือว่ายังโอเคได้แปดถาด มื้อแรกนี่ หนู ได้แปดถาด ดีใจหลาย <chuckles> แต่ว่าช่วง ช่วง อ่า ได้สองอาทิตย์นี่ เริ่มมาเจ็ดสิบแปดสิบ ล่าสุดได้ร้อย ร้อยห้าสิบถาด <chuckles>
อืม
ได้เงิน ได้เงินหมื่นนี่ก็ดีใจหลาย บ่เคย เพราะว่าแถวนี้คันได้เงินพันสองพันนี่ก็คืออยู่ได้นะ
อืม ค่ะ แล้วหน้าแล้วก็ขนาดของพิซซาเรามีหน้าหยังแหน่ ขนาดหยังแหน่คะ
ถ้าเป็นไซซ์ ไซซ์มันจะมีไซซ์เล็ก ไซซ์เล็กราคาห้าสิบเก้าบาท เอาคนหนู คิดราคาแบบว่าแถวบ้านกินได้
ค่ะ
ถ้าเป็นไซซ์ใหญ่ขึ้นมาจะเป็น อ่า แป้งหนานุ่มร้อยซาวเก้า
อืม
มันจะมี S กับ M นะค่ะ อือ ก็คิดราคาแบบนี้ ร้อยยี่สิบเก้ากับห้าสิบเก้าจ้ะ
ค่ะ หน้าของพิซซาที่คนสนใจสั่งหลายที่สุดคือหน้าหยัง
หน้าผักโขม ผักโขมกับ Hawaiian ลูกค้าจะมัก
อืม
แล้วก็จะกินแบบครึ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็น
อืม
Hawaiian ครึ่งหนึ่งเป็นผักโขมชีส อย่างงี้
อืม
แม่น ผู้เฒ่าก็กินได้ ผู้เฒ่าก็สิมักกินพวกผักโขมอิหยังซี้นะค่ะ
อื ม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าเรานี่มาจากทางใดแหน่
ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาแต่ในเมืองพี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่มาจากในตัวเมืองอุบล แล้วก็มาแต่ไกลมาตามเพจ
ค่ะ อืม
เห็นในเพจลูกค้าก็ตามมา
ค่ะ
ตามมาเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะมาแต่ไกลไกลหลาย ศรีสะเกษแหน่
อือ ๆ
บางคนมาแต่กรุงเทพ
อืม
ก็มีมาแต่ภาคใต้ บางคนโคราชนี่ล่ะคักสุด เพราะว่าพี่เขาเจ้ามาแบบจองโรงแรมอยู่
อืม
เช้ามาเขาเจ้าก็ตรงมา ตรงมานี่นะค่ะ
อืม
อยากมาลอง เพราะว่าเต่า
อืม
เขาดึงดูดเพราะว่าเต่ามันตารัก เต่ามันตารักเขาเลยมักอยากมาลอง
อืม
อยากมาลองเต่า
อืม
ผลตอบรับมันดีก็เลยได้ขยาย
อืม สูตรเดะคะ เราจั่งใด
สูตรหนูก็คิดเอาเอง
อืม
สูตรเพราะหนูเรียนคหกรรมมามันเป็นพื้นฐานในการเฮ็ดขนมนู่นนี่นั่น ก็เลยได้มาปรับสูตร เฮ็ดสูตร หาแบบว่าแนะนำจากคำแนะนำหมู่นำ หมู่ก็สายเบเกอรีหลาย ก็ให้คำแนะนำว่าควรเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ อ่า มาปรับใช้เป็นสูตรเจ้าของ แล้วก็ปรับตามแบบว่าลูกค้าว่าเปรี้ยวไป หวานไปนะ นู่นนี่นั่น ก็มาปรับ ปรับจนมันเป็นสูตรปัจจุบันเนี่ยค่ะ ได้สูตรปัจจุบันก็เลยได้ขายจนฮอดซุมื้อนี้ ลูกค้าก็ว่าอย่าปรับเด้อ รสชาติพอดีแล้ว แซ่บแล้ว
แล้วก็แนวคิดในอนาคตเราเป็นจั่งใด เราวาง แผ วางแผนจั่งใดแหน่ในอนาคตกับร้านนี้
คือหนูวางแผนไว้เลยห้าปีค่ะ ห้าปีในการเฮ็ดสวนตรงนี้ให้มันเป็นแลนด์มาร์ก ให้มันเป็นแบบว่ามีที่นั่ง มีสวนนั่งเล่น มีโต๊ะให้ลูกค้านั่ง ก็สิเป็นมังกร ปั้นปูนนี่ล่ะค่ะ ปั้นปูนแล้วก็สิอนุรักษ์พวกใบ อ่า ฝาเก็บตองอิหยังจั่งซี้ มุงแบบนี้ ก็สิเฮ็ดไป
อืม
ให้ ให้มันเป็นแลนด์มาร์ก รับลูกค้าได้อีก
สำหรับเตาอบพิซซ่าเป็นไอเดียและฝีมือการปั้นของนายอภิสิทธิ์วอทองหรือหนุ่ม แฟนของตาล โดยหนุ่มรับหน้าที่ในการอบพิซซ่า ส่วนพนักงานในร้านคือพ่อแม่และหลานของตาล ซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปตามความรับผิดชอบ นอกจากนี้ในอนาคตทางร้านยังมีการวางแผนพัฒนาที่ดินบริเวณดังกล่าว ให้เป็นแลนด์มาร์คภายในระยะเวลาประมาณ ห้า ปี
ก็แนวคิดของการปั้นเต่าคือตัวผมอะมักมังกรอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เออ ไหนไหนก็เป็นเต่าพิซซาแล้ว เราก็เลยเอา เอามังกรนี่มาครอบเต่าไปเลย ก็กลายเป็นจุดเด่น เป็น เป็นตัวเด่นของร้านนี่ล่ะครับ เพราะว่าเอาไว้ล่อเด็กน้อยนี่แหละ <chuckles> ครับผม ส่วนมี แพลน ที่ขยายเตาก็คือเอาเป็น อาจจะเป็นหัวออกเป็นปล่องอะนะครับ เป็นควันออกปากจั่งซี้นะ เป็น เป็น เป็นเอกลักษณ์ของมันอีกตัวหนึ่งครับ
ร้านเดอะบาน่าพิซซ่าตั้งอยู่ริมถนนตรงข้ามวัดป่ายางกระเดา อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง สี่ หก และ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก แปด